หนึ่งเคล็ดลับแต่งตัวยังไงให้ดูสูงขึ้น ห้า เซนติเมตร วันนี้ตุ๊กจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ ในการแต่งตัวให้เราอ่ะดูสูงขึ้นนะคะ ก็คือการแต่งตัวตามสัดส่วน สามต่อเจ็ด นะคะ สามต่อเจ็ด คืออะไร สามต่อเจ็ด ก็คือส่วนบนเนี่ยสั้นแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยยาว เคล็ดลับง่ายๆเลยก็คือนำนำชายเสื้อเนี่ยใส่ไปในกางเกงค่ะ หรือว่านุ่งทับอะค่ะ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะทำให้เราดูตัวแบบตัวสั้นนะคะ ตัวตัวไม่สูงดูตัวเตี้ยค่ะ แต่ถ้าเรานำชายเสื้อเนี่ยใส่ไปในกางเกงเนี่ยจะทำให้เราดูสูงขึ้นนะคะ พอเรานุ่งทับเอาชายเสื้อใส่ไปในกางเกงแล้วเนี่ยช่วงบนเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูสั้นและช่วงล่างเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูยาวเห็นไหมคะ ช่วงล่างก็จะทำให้เราดูยาว อย่างเงี้ยเราก็สามารถออกไปดินเนอร์ได้แล้วอะค่ะ ถ้าเราจะไปดินเนอร์เนี่ยหารองเท้าส้นสูงรองเท้าที่มีส้นนิดนึงอะค่ะ accessory ก็กระเป๋าแค่เนี้ยกระเป๋าอะค่ะ แล้วก็รองเท้าส้นสูง อันเนี้ยแค่เนี้ยเราก็สามารถที่จะไปดินเนอร์ได้แล้วค่ะเย็นนี้ แค่เนี้ยก็ทำให้เราการแต่งตัวของเราก็ดูแพงขึ้นมาแล้วอะค่ะ เราก็สามารถไปดินเนอร์ได้เลยนะคะ เย็นนี้ไปดินเนอร์กันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ bye.